เฉาก๊วยมา มาลูกมาลูกมา มามามา ป่าเพิ่นก็ตัดหญ้าเฉาก๊วยมา มาลูกมาลูกมา มามามา ป่าเพิ่นก็ตัดหญ้า แกล้งขนาดเอื้อยเอื้อยผู้ใหญ่ แกล้งขนาดปานยิ่งกว่าผู้ชายอีกไหมเพิ่น นี่กะผักหวานผักหวานบ้าน บ่แม่นผักหวานป่าเด้ผักหวานบ้าน กะลวกกินหนึ่งปลาก็ ปลูกทิมไว้ซั่นล่ะพี่น้องจังซั่นจังซั่น ปลูกไว้มันก็ได้กินเนาะที่มันว่างๆมีหยังก็เสียบลงเสียบ นี่กะผักหวานผักหวานบ้าน บ่แม่นผักหวานป่าเด้ผักหวานบ้าน กะลวกกินหนึ่งปลาก็ บ่หลายดอก เพราะว่าที่มันหน่อยเนาะหมุนเวียนไปจังซั่นล่ะจ้ะ ปลูกแนวหนึ่งแล้วแล้วก็หมุนไปอีกแนวหนึ่งเนาะ แล้วตอนลงมันก็เลยเหี่ยวๆอยู่เพราะได้ฟื้นกิน กับน้ำพริกกะปิแซ่บ ไปพี่น้องนำเฉาก๊วยไป ปลูกทิมไว้ซั่นล่ะพี่น้องจังซั่นจังซั่น ปลูกไว้มันก็ได้กินเนาะที่มันว่างๆมีหยังก็เสียบลงเสียบ แกล้งขนาดเอื้อยเอื้อยผู้ใหญ่ แกล้งขนาดปานยิ่งกว่าผู้ชายอีกไหมเพิ่น ก่อนนั้นนั่นปลูกแตงรื้อแตงออกก็ปลูกมัน เดี๋ยวสิได้ขวดมันให้เบิ่งละบัด กระเจี๊ยบอืมต้นกระเจี๊ยบ ดอกเพิ่น นี่เพิ่นก็ออกหน่วยแล้วกระเจี๊ยบเอาไปลวกกินกับไปลวกกินกับแจ่วได้ ศูนย์เปล่าอ่ะบ่ให้ที่ศูนย์เปล่า มีหยังก็ปลูก เฉาก๊วย <laughs> อีหยังที่เพิ่นกินกับ กินกับแจ่วเนาะ อันนี้ก็เป็นที่ว่าง นี่ก็เป็นที่ทางเข้าบ้านเอื้อยเฮือนเอื้อย มีเท่านี้ที่ที่เพิ่น คือบ่ให้บ่ให้มัน กระเจี๊ยบอืมต้นกระเจี๊ยบ ดอกเพิ่น นี่เพิ่นก็ออกหน่วยแล้วกระเจี๊ยบเอาไปลวกกินกับไปลวกกินกับแจ่วได้ ทางหน้าที่หันไปนี่คือทิศตะวันตกเลยพี่น้อง เพราะว่ามันครึ้มมันบ่มีแดดมันก็เลยเป็นอากาศแบบ ถนนในหมู่บ้านจ้ะ นี่ก็เอื้อยตัดหญ้า แกล้งขนาดเอื้อย เอื้อยผู้ใหญ่ แกล้งขนาดปานยิ่งกว่าผู้ชายอีกไหมเพิ่น หมุนเวียนไปจังซั่นล่ะจ้ะ ปลูกแนวหนึ่งแล้วแล้วก็หมุนไปอีกแนวหนึ่งเนาะ แล้วตอนลงมันก็เลยเหี่ยวๆอยู่เพราะได้ฟื้น ศูนย์เปล่าอ่ะบ่ให้ที่ศูนย์เปล่า มีหยังก็ปลูก เฉาก๊วย ปลูกทิ่มไว้ซั่นล่ะพี่น้องจังซั่นจังซั่น ปลูกไว้มันก็ได้กินเนาะที่มันว่างๆมีหยังก็เสียบลงเสียบนี่กำลังลงมัน ปลูกมันแก้ว ปลูกมันแก้วหัวตะลงเนาะ ยกคู่ขึ้นก้อนนั้นนั่นก็คือปลูกแตงนี่กำลังลงมัน ปลูกมันแก้ว ปลูกมันแก้วหัวตะลงเนาะ ยกคู่ขึ้นก้อนนั้นนั่นก็คือปลูกแตงทางหน้าที่หันไปนี่คือทิศตะวันตกเลยพี่น้อง เพราะว่ามันครึ้มมันบ่มีแดดมันก็เลยเป็นอากาศแบบ ถนนในหมู่บ้านจ้ะ เฉาก๊วยมา มาลูกมา มาลูกมา มามามา ป้าเพิ่นก็ตัดหญ้า บ่เคยเห็นผู้หญิงคนใดเก่งปานนี้จักเทื่อ เก่งคัก อีหยังที่เพิ่นกินกับ กินกับแจ่วเนาะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างอะลูก อันนี้ต้นหม่อนเนาะจ้ะเนาะต้นหม่อนนี่เพิ่น นี่เอาแกงใส่ไก่แซ่บซะได้นี่นี่ลูกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างอะลูก อันนี้ต้นหม่อนเนาะจ้ะเนาะต้นหม่อนนี่เพิ่น นี่เอาแกงใส่ไก่แซ่บซะได้นี่นี่ลูกอันนี้ก็เป็นที่ว่าง นี่ก็เป็นที่ทางเข้าบ้านเอื้อยเฮือนเอื้อย มีเท่านี้ที่ที่เพิ่น คือบ่ให้บ่ให้มัน นี่กะผักหวานผักหวานบ้าน บ่แม่นผักหวานป่าเด้ผักหวานบ้าน กะลวกกินหนึ่งปลาหมุนเวียนไปจังซั่นล่ะจ้ะ ปลูกแนวหนึ่งแล้วแล้วก็หมุนไปอีกแนวหนึ่งเนาะ แล้วตอนลงมันก็เลยเหี่ยวๆอยู่เพราะได้ฟื้น ทางหน้าที่หันไปนี่คือทิศตะวันตกเลยพี่น้อง เพราะว่ามันครึ้มมันบ่มีแดดมันก็เลยเป็นอากาศแบบ ถนนในหมู่บ้านจ้ะ ปลูกทิ่มไว้ซั่นล่ะพี่น้องจังซั่นจังซั่น ปลูกไว้มันก็ได้กินเนาะที่มันว่างๆมีหยังก็เสียบลงเสียบหมุนเวียนไปจังซั่นล่ะจ้ะ ปลูกแนวหนึ่งแล้วแล้วก็หมุนไปอีกแนวหนึ่งเนาะ แล้วตอนลงมันก็เลยเหี่ยวๆอยู่เพราะได้ฟื้น เฮือนก็รกแหน่จักหน่อยหน้าฝนเนาะหน้าบ้าน เฮือนก็หกแหน่จักหน่อยหน้าฝนเนาะหน้าบ้าน ศูนย์เปล่าอ่ะบ่ให้ที่ศูนย์เปล่า มีหยังก็ปลูก เฉาก๊วย <laughs> หมุนเวียนไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ ปลูกแนวหนึ่งแล้วแล้วก็หมุนไปอีกแนวหนึ่งเนาะ แล้วตอนลงมันก็เลยเหี่ยวๆอยู่บ่ทันได้ฟื้น แกร่งขนาดเอื้อย เอื้อยผู้ใหญ่ แกร่งขนาดปานยิ่งกว่าผู้ชายอีกไหมเพิ่น แซ่บอยู่จ้ะ อันนี้ก็ต้น เอ่อ อัน บ่เคยเห็นผู้หญิงคนใดเก่งปานนี้จักเทื่อ เก่งคัก เดินเล่นจ้า บรรยากาศก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ทางหน้าที่หันไปนี่คือทิศตะวันตกเลยพี่น้อง เพราะว่ามันครึ้ม มันบ่มีแดด มันก็เลยเป็นอากาศแบบ ถนนในหมู่บ้านจ้ะ ปลูกทิ่มไว้ซั่นล่ะพี่น้องจั่งซั้นจั่งซั้น ปลูกไว้มันก็ได้กินเนาะ ที่มันว่างๆ มีหยังก็เสียบลงเสียบ ศูนย์เปล่าอ่ะบ่ให้ที่ศูนย์เปล่า มีหยังก็ปลูก เฉาก๊วย กระเจี๊ยบ อืม ต้นกระเจี๊ยบ ดอกเพิ่น นี่เพิ่นก็ออกหน่วยแล้วกระเจี๊ยบ เอาไปลวกกินกับ ไปลวกกินกับแจ่วได้ เพิ่นก็พันสุก ลูกหม่อนไหม บ่ทันได้สุก กำลังแดงๆ ตัดให้เพิ่นแตกใหม่เนาะ มึงแน่ล่ะ ดอกอันนี้หลายหลายนะ ไปเขียนคิ้วนะ ข้างรั้ว ศูนย์เปล่าอ่ะบ่ให้ที่ศูนย์เปล่า มีหยังก็ปลูก เฉาก๊วย <laughs> หมุนเวียนไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ ปลูกแนวหนึ่งแล้วแล้วก็หมุนไปอีกแนวหนึ่งเนาะ แล้วตอนลงมันก็เลยเหี่ยวๆอยู่บ่ทันได้ฟื้น เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างอะโลด อันนี้ต้นหม่อนเนาะจ้ะเนาะ ต้นหม่อนนี่เพิ่น นี่เอาแกงใส่ไก่แซ่บซะได้นี่ นี่ลูกเพิ่น บ่หลายดอก เพราะว่าที่มันหน่อยเนาะ นี่กำลังลงมัน ปลูกมันแก้ว ปลูกมันแก้วหัวตะลงเนาะ ยกคู่ขึ้นก้อนหน้านั้นก็คือปลูกแตง หมุนเวียนไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ ปลูกแนวหนึ่งแล้วแล้วก็หมุนไปอีกแนวหนึ่งเนาะ แล้วตอนลงมันก็เลยเหี่ยวๆอยู่บ่ทันได้ฟื้น แซ่บอยู่จ้ะ อันนี้ก็ต้นเอ่อ อัน หมุนเวียนไปจังสันละจ้ะ ปลูกแนวหนึ่งแล้วแล้วก็หมุนไปอีกแนวหนึ่งเนาะ แล้วตอนลงมันก็เลยเหี่ยวๆอยู่เพราะได้ฟื้น ก่อนนั้นนั่นปลูกแตงรื้อแตงออกกับปลูกมัน เดี๋ยวสิได้ขวดมันให้เบิ่งละบัด แซ่บดีจ้ะ อันนี้ก็ต้นเอ่อ อัน หมาตัวน้อยๆหมาเฉาก๊วย เดินเล่นจ้า บรรยากาศก็เป็นจังซี่ล่ะ ปลูกทิมไว้สำหรับพี่น้องยังสันนะจ๊ะ ปลูกไว้มันก็ได้กินเนาะทีมันว่างๆมีหยังก็เสียบลงเสียบข้างหน้าที่หันไปนี่คือทิศตะวันตกเลยพี่น้อง เพราะว่ามันครึ้มมันโมมีแดดมันก็เลยเป็นอากาศแบบ ถนนในหมู่บ้านจ้ะ เฉาก๊วยมา มาลูกมาลูกมา มามามา ป่าเพิ่นก็ตัดหญ้า นี่ก็